สวัสดีครับทุกคน มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับช่องจักรวาลทำมือ เย้ นี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่สี่ของช่องแล้วนะ ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็คงจะได้รู้เรื่องราวการเกิดจักรวาลกรีก รวมถึงสงครามไททัน บาบาบา เอ่อ พ่อขังลูก ลูกตัดลึงพ่อ พ่อแดกลูก ลูกตบเกียนพ่อ อะไรต่างๆนั่นแหละครับ วีรกรรมของป๋าซุส ทุกคนก็คงจะรู้มาหมดแล้วใช่ไหม ถ้าทุกคนดูคลิปของผมมานะ <laughs> โอเค งั้นในตอนนี้เนี่ย เรามาดูเรื่องของการกำเนิดเทพองค์ต่างๆในตำนานกรีกกันดีกว่า เทพกรีกแต่ละองค์เนี่ยจะมีความจี๊ดอะไรยังไงนะครับ บอกเลย เอาเฉพาะเทพองค์สำคัญสำคัญนะครับ เทพตัวประกอบเนี่ยเราไม่นับแล้วกัน งั้นก็มาเริ่มกันที่เทพองค์แรกกันเลยดีกว่า เราขอเลือกให้เทพีอโฟรไดต์เป็นคนเปิดเลยก็แล้วกัน ก็สำหรับเทพีอโฟรไดต์นะครับผม มีหลายตำนานเนี่ยที่เล่าของการเกิดเทพีอโฟรไดต์เนี่ยไม่เหมือนกันนะ บ้างก็บอกว่าเทพีอโฟรไดต์เนี่ยเกิดจากการที่ปาซุสไปซีดอุยกับเทพีไดโอเน่ ซึ่งเป็นลูกสาวของฝั่งไททันเอพิเมธีอุสแต่ทุกคน แต่ว่ามันยังไม่เวียแอสครับ มันมันจืดไปทุกคน สำหรับเรานะ มันต้องให้เทพีอโฟรไดต์เนี่ยเกิดจากสิ่งนี้ นั่นก็คือ ลึงของอูรานอสนั่นเอง ก็คือมันมีตำนานเนี่ยเล่าย้อนกลับไปนะ สมัยที่อูรานอสยังอยู่เนี่ย แล้วก็ถูกโครนอสตัดลึงออกไปใช่ไหมทุกคน ทุกคนจำได้ใช่ไหมคลิปแรกของช่องอ่ะ เออ นั่นแหละ ตอนนั้นลึงของอูรานอสเนี่ยก็ได้ตกลงไปในทะเล แล้วเทพีอโฟรไดต์ก็เดินแหวกทะเลออกมาจากจุดที่ลึงตกลงไปเลยเว้ย เออ ดังนั้นเนี่ยเทพีอโฟรไดต์เนี่ยก็เลยจะถือว่าเกิดจากลึงของอูรานอสนั่นเอง ก็ เอ เค เอ เป็นลึงของอูรานอสกลับชาติมาเกิดนะนะ <laughs> จะคิดอย่างนั้นก็ได้นะทุกคน <laughs> เออ นั่นแหละ โดยพวกเทพเนี่ยเขาก็จะมีคอนเซ็ปต์ของเทพแต่ละองค์ใช่ไหมว่าเป็นเทพแห่งอะไรยังไงนะซุสก็เป็นเทพแห่งสายฟ้าใช่ไหมเพราะว่าได้สายฟ้ามาจากพวกไซคลอปอะเทพีอโฟรไดต์เองก็มีเหมือนกัน โดยเทพีอโฟรไดต์เนี่ยได้เป็นตำแหน่งเทพแห่งความงามไปครับผม เพราะว่าตอนที่เทพีอโฟรไดต์เกิดขึ้นมาเนี่ยว่ากันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตกหลุมรักเทพีอโฟรไดต์เลยก็คือแบบสวยเช้งกระชับขาวสวยหมวยอึ๋มอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนครับว่าสวยอย่างเดียวอ่ะมันก็คงไม่แซ่บอะดิเทพีอโฟรไดต์เนี่ยแกไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวอ่ะแกแซ่บด้วยนะทุกคนแซ่บกับทุกคนเนี่ยแหละเออคือบอกมันมีตำนานเนี่ยบอกว่า เทพีอโฟรไดต์เนี่ยก็ไปจัดมาหมดแล้วนะเทพบนสวรรค์น่ะซัดมาหมดแล้วอ่ะ <laughs> เหี้ยอย่างโหดก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเออบางทีป๋าซุสก็เลยไม่ยกให้เทพีอโฟรไดต์เป็นราชินีนะถึงแม้ว่าจะสวยมากก็ตามเพราะว่านะมันเถื่อนเกินนะสำหรับป๋าซุสนะป๋าซุสอาจจะแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างนั้นเนี่ยความสวยของเทพีอโฟรไดต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นของจริงอะครับป๋าซุสแกก็เลยแบบอ่ะ เฮีย สวยนะแต่แบบใจง่ายไปหน่อยวะก็ ยกให้เทพฮีเฟสตัสก็แล้วกันนะ โดยเทพีอโฟไดต์เนี่ยก็เลยจะได้รับตำแหน่งเป็นภรรยาของเทพฮีเฟสตัสไปนะ บอกเลยนะครับผมว่าบทบาทของเทพีอโฟไดต์เนี่ยต่อจากนี้คือแบบเป็นนางร้ายหลายเรื่องอะทุกคน <laughs> รับบทเป็นนางร้ายเยอะพอสมควรนะสำหรับเทพีอโฟไดต์ ก็เล่าเกริ่นไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ก็มาที่เทพองค์ต่อไปเลยนะครับผมก็คือเทพฮีเฟสตัสนั่นเองบ้างก็จะเรียกว่าเทพเฮฟาเอสตุสเฮเฟลตัสหรือเอ่ออะไรก็ตามอ่ะแต่สำหรับผมผมขอเรียกว่าฮีเฟสตัสละกันนะ สำหรับเทพฮีเฟสตัสนะครับบอกเลยว่าชีวิตของเทพองค์นี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสงสารเพราะว่าเอ่อ เจอพ่อที่ดีแบบมึงอะซุส เทพฮีเฟสตัสนะครับผมตอนเกิดเนี่ยก็เป็นลูกของซุสกับเทพีเฮราบ้างก็ว่าแบบเป็นลูกของเฮราคนเดียวนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ตอนที่เทพฮีเฟสตัสยังเป็นเด็กมันมีเรื่องเกิดขึ้นทุกคนตอนนั้นเนี่ยฮีเฟสตัสยังแบบเป็นเด็กแบบตาใสๆอยู่เลยอ่ะเออเป็นเหมือนเด็กกระโปรงวัยห้าขวบหกขวบอะไรอย่างเงี้ยเทพฮีเฟสตัสนะครับผมก็ไปเห็นป่าซุสกับเทพีเฮราเนี่ยทะเลาะกันเออทะเลาะกันครั้งเนี้ยทะเลาะกันหนักมากเลยทุกคนก็ คงไม่รู้ว่าทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะแต่แบบน่าจะเป็นเรื่องชู้แหละ ก็เป็นว่าเทพฮีเฟสตัสนะครับผมก็ไปเห็นซุสกับเฮราเนี่ยทะเลาะกันถึงขั้นแบบตีกันเลยนะ ซุสเนี่ยนอกจากจะเป็นพ่อที่ดีก็ยังเป็นผัวที่ดีด้วยซุสก็เลยแบบจะตีเมียทุกคนเทพฮีเฟสตัสนะครับผมด้วยความเป็นลูกที่ดีมาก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 เนี่ยก็เลยเข้าไปขวางพ่อครับ ซุสเห็นแบบนั้นเนี่ยก็แบบเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเฮ้ยมึงหลีกทางไปไอเด็กเหี้ยจากนั้นเนี่ยซุสก็ได้ทำในสิ่งที่พ่อที่ดีควรทำนะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณสมบัติของพ่อของครอบครัวนี้นะก็คือการจับลูกโยนนั่นเองเออโดยซุสเนี่ยก็ด้วยความโกรธนะครับผมจับเด็กชายฮีเฟสตัสนะโยนลงจากเขาโอลิมปัสไปเลยครับผมว่ากันว่าฮีเฟสตัสเนี่ยใช้เวลาตกจากภูเขาโอลิมปัสหนึ่งวันเต็มๆเลยนะทุกคนคือแบบเขามันสูงมากอะฮีเฟสตัสตอนกำลังจะร่วงลงไปก็แบบ โอโตซัง ก็นั่นแหละเออไม่รู้ว่าตระกูลนี้เป็นเชี่ยอะไรนะชอบโยนลูกชิบหายเลยแต่ก็เอออูรานอสก็โยนลูกลงหลุมทาทารัสไปแล้วโคนอสโยนลูกลงท้องนะซุสก็โยนลูกลงเขาโอลิมปัสอีกนะเออเชื้อพ่อแม่งแรงจริงๆสำหรับครอบครัวนี้ ก็นั่นแหละก็เป็นว่าจากเหตุการณ์ครั้งนั้นนะก็เลยทำให้เทพฮีเฟสตัสเนี่ยขาเดี้ยงไปเลยข้างหนึ่งทุกคนแล้วแบบเป็นแบบเดี้ยงแล้วแบบซ่อมแซมไม่ได้ด้วยอ่ะเออไม่รู้ทำไมแต่แบบเทพเหมือนจะมีกฎอะไรบางอย่างนะแบบโดนเทพด้วยกันทำร้ายนี่ จะกลายเป็นแบบเหมือนแบบ ตาบาปไปเลยเออนั่นแหละโคตรเศร้าทุกคน มีพ่อเมื่อพร้อมนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าฮิเฟสตัสนะครับผมจะขาเดี้ยงไปเนี่ยแต่เทพองค์นี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถอยู่ นั่นก็คือ skill การ craft อาวุธนั่นเอง เออ คือเทพฮิเฟสตัสเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการเป็นนักทำอุปกรณ์มากๆเลยทุกคน เออ ขอบอกว่าไม่ใช่บ้องนะ
แม่งเอ้ยโดนดัก
อย่าเข้าใจผิด เอาเป็นว่าเทพฮิเฟสตัสเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอุปกรณ์พวกอาวุธมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธตีบวก เก้าเก้าเก้า อะไรอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮิเฟสตัสนะครับผมในตำนานกรีกเนี่ยก็จะถูกยกให้เป็นเทพแห่งงานช่างและก็เปลวไฟ ก็ต่อมานะครับผมด้วยความเป็นลูกชายนะซูสก็เหมือนจะแบบเออแบบสำนึกผิดอะด้วยความเป็นพ่อก็แบบเออเผลอโยนลูกไปแล้วก็เลยแบบอ่ะพ่อขอโทษแล้วกันนะไอ้ลูกเอ้ย ก็ยกเทพีอโฟไดให้เป็นเมียไปเลยแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพฮิเฟสตัสก็เลยได้กลายเป็นผัวของเทพีอโฟไดในเวลาต่อมานั่นเอง ทุกอย่างก็เหมือนจะ happy จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมที่เทพฮิเฟสตัสเนี่ยกำลังเดินทางกลับบ้าน กลับมาแล้วจ้ะเมียจ๋า เฮ้ยทำไมบ้านมันมืดๆวะ ไม่จริงนะ เทพฮิเฟสตัสนะครับผมได้เห็นแสงไฟสลัวสลัวออกมาจากห้องนอน เทพฮิเฟสตัสเนี่ยก็ได้เดินค่อยๆเดินเข้าไปนะ แล้วก็แง้มประตูเปิด สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เทพฮิเฟสตัสเนี่ยเกือบน้ำตาตกในกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า เทพีอโฟไดนะครับผมกำลังเซิงอยู่กับเทพอีกองค์หนึ่งในห้องนอนนั่นเองเอ้า ซึ่งเทพองค์นั้นน่ะที่กำลังเซิงกับเทพีอโฟไดนะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะก็คือเทพแอริสน้องชายของเทพฮิเฟสตัสนั่นแหละครับ เฮีย เรียกว่าเทพฮิเฟสตัสเนี่ยโดน เอ็น ที อาร์ ไปนั่นเองเฮียตำนานกรีกคือแบบโอ้โหตำนานกรีกนี่จัดว่าจริงๆแล้วมีหลาย tag นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็มี tag incest ละตอนนี้ก็เพิ่ม tag เอ็น ที อาร์ เข้ามานะครับผมก็เรียกว่าจักรวาลนี้กำลังค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะตาม tag โดจิน ก็นั่นแหละน้องผัวทำกับพี่สะใภ้พอดคลาสสิกจัดๆก็ฮิเฟสตัสนะครับผมเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยแบบกำดอชักว่าวอยู่หน้าประตูทุย คือแบบใครที่คิดว่าฮิเฟสตัสขี้แพ้เหมือนพระเอกโดจินนี่เขาบอกว่าเออสบายใจได้ทุกคนเทพฮิเฟสตัสเนี่ยเห็นอย่างนั้นไม่ได้ขี้แพ้เหมือนพวกพระเอกโดจินนะคือแบบตรรกะป่วยๆโดจินนี่ เออ
We
ไม่ไม่ ไม่ทำในที่นี้ ก็จริงๆแล้วฮิเฟสตัสนะครับผมหลังจากที่เห็นเมียตัวเองเนี่ยกำลังเซิงอยู่กับแอเรสน้องชายเนี่ยโกรธครับ กำหมัดแน่นเลยจากนั้นฮีเฟสตัสนะครับผม ไม่ทำอะไรฮะ เดินไปลงหลอมเหล็กของตัวเองก่อนเลยจากนั้นเนี่ยก็ใช้ skill ของตัวเอง craft อาวุธออกมาเลยครับผม craft สดๆเลยด้วยความโกรธแค้นนะก็ craft อุปกรณ์ออกมาไม่ใช่บ้องนะทุกคนย้ำอีกรอบนะเทพฮีเฟสตัสไม่ได้ทำบ้องนะอุปกรณ์ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นแหตีบวกเก้าเก้าเก้าครับทุกคนฮีเฟสตัสนะครับผมได้แหตีบวกเก้าเก้าเก้ามาแล้วนะก็กลับมาที่บ้านอีกรอบนึงจากนั้นเนี่ย ก็เปิดประตูห้องนอนเลยทีนี้ปึ้ง เทพเอเทพีอโฟไดเห็นก็แบบชิบหายคือว่าในในในคุณบอกว่าคุณจะกลับบ้านถึงไงเทพแอเรสก็แบบเชี่ยพี่เออคือคือมันมันมันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะใช่ใช่แล้วฮีเฟสตัสฟังฟังฉันก่อนนะเทพฮีเฟสตัสก็กำหมัดครับผมแบบ ฮุรุสเกนายฮุรุสเกนาย บากายาโร จากนั้นไอ้เทพฮีเฟสตัสนะครับผมก็โยนแหตีบวกเก้าเก้าของตัวเองเนี่ยไปจับเทพีอโฟไดกับเทพแอเรสที่แบบนอนอยู่บนเตียงนั่นแหละครับเออแล้วเทพีอโฟไดเอ้ยทุยและเทพฮีเฟสตัสเนี่ยก็ได้เอาแหจับเทพทั้งสองเอาไว้แล้วใช่ไหมก็ลากเทพทั้งสององค์เนี่ยเอาไปประจานทั่วทั้งเขาโอลิมปัสเลยทุกคนในในสภาพที่แบบว่า ทั้งคู่อ่ะแบบกำลังเปลือยอยู่เลยอ่ะคือแบบเซิร์งกำลังมันๆอ่ะเทพฮีเฟสตัสแบบไม่สนอ่ะเออกูจับแม่งไปโชว์เลยคือแบบนี่ไอ้เหี้ยเป็นไงอ่ะสุดยอดเทพฮีเฟสตัสโคตร giga Chad และเนี่ยแหละครับผมก็คือวีรกรรมเด่นๆของเทพฮีเฟสตัสนะ นั่นก็คือการจัดการพวกชอบ เอ็น ที อาร์ นั่นเองนะครับผมสุดยอดไปเลยฮะ ตบมือให้เทพฮีเฟสตัสสักสามทีแล้วกันนะ จบไปนะครับผมสำหรับเทพฮีเฟสตัสนะ ต่อไปนะครับผมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็เพิ่งพูดชื่อไปเมื่อกี้นี่แหละก็เทพแอเรสต่อเลยละกันทุกคนไอ้หนุ่มผมทองนัก เอ็น ที อาร์ ของเราก็สำหรับเทพแอเรสหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเรียกว่าแอรีสอาเรสเอ่อก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมก็ในตำนานเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกชายของปาซุสและก็เทพีเฮรานั่นแหละถ้าเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะเป็นน้องของเทพฮีเฟสตัสด้วยนะประเด็นก็คือเทพแอเรสเนี่ยนอกจากจะแบบว่าเป็นไอ้หนุ่มผมทองนัก เอ็น ที อาร์ แล้วเทพแอเรสเนี่ยก็ยังเป็นพวกที่ชอบความรุนแรงด้วยทุกคนชอบเรื่องแบบพวกทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยของโปรดเทพแอเรสเลยเว้ยตัวเทพแอเรสเนี่ยก็เลยได้ concept ของเทพแห่งสงครามไป แล้วด้วยความที่เทพแอเรสเนี่ยเป็นเทพแห่งสงครามใช่ไหมก็เลยทำให้ชาวกรีกโบราณนะครับผมเขาเหม็นขี้หน้าฮะคือแบบโอ้โหมันไม่มีใครชอบสงครามหรอกก็เลยทำให้เทพแอเรสเนี่ยเรียกว่าไม่มีวิหารบูชาพระองค์เลยแม้แต่องค์เดียว ก็นั่นเลยฮะ <laughs> ก็สมแล้วนะเป็นเทพชอบสงครามไม่พอยังมีประวัติเป็นนัก เอ็น ที อาร์ อีกก็โดนไป แต่รู้อะไรไหมครับผม นอกจากที่ชาวกรีกเนี่ยจะเหม็นขี้หน้าใส่เทพแอเรสแล้วนะ ปาซุสของเราที่เป็นพ่อแท้ๆเนี่ยก็ยังเหม็นขี้หน้าใส่เทพแอเรสเหมือนกันเว้ย เออ เพราะว่าถึงแม้เทพแอเรสเนี่ยจะเป็นเทพแห่งสงครามนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่านิสัยของเทพแอเรสเนี่ยเขาเป็นเทพที่แบบขี้ขลาดมากอะทุกคน อารมณ์แบบเป็นแบบหัวหน้าตัวร้ายที่แบบมีลูกน้องอยู่ก็กลางอะไรอย่างเงี้ย แต่พอลูกน้องตุยหมดก็แบบว่า วิ่งหนีเอาตัวรอด ประมาณนั้นอะทุกคน พอจะเห็นภาพใช่ไหมเออนั่นแหละเทพแอเรส เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพองค์นี้เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นเทพที่ทรงดูแล้วก็คงจะแบบเป็นไอ้ตูดหมึกแห่งโอลิมปัสอะทุกคน เพราะว่าแบบ นะ นอกจากจะขี้ขลาดแล้วยังเป็นพวก เอ็น ที อาร์ แล้วการ เอ็น ที อาร์ ครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดเทพอีกองค์ขึ้นมานะ ก็คือเทพคิวปิดหรือว่าอีรอสในตำนานเทพกรีกนั่นแหละ ซึ่งเทพคิวปิดกับเทพอีรอสเนี่ยก็จะถือเป็นเทพแห่งความรักที่เกิดระหว่างเทพีอโฟไดต์กับเทพแอรีสนั่นแหละเออเรียกว่าสุดยอดไปเลยครับผมไอ้ตูดหมึกของเรานั่นเองฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มึงว่ากูแรงไปเปล่าวะไอ้ตูดหมึกเลยเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะท่านแอริสครับคือแบบ ก็ วีรกรรมของท่านมันมันเป็นอย่างเงี้ยจะให้ผมอวยท่านยังไงอะครับเฮ้ย มึงว่ากูอย่างนี้มันแรงไปหรือเปล่าไอ้จักรวาลทำมือฮะ มึงว่ากูตูดหมึกเลยเหรอได้มึงดูถูกกูขนาดนี้ เดี๋ยวมึงดูกู เฮ้ยท่านท่านแอเรสท่านท่านจะทำอะไรท่านเอาหมวกทองมาใส่ทำไมท่าน เฮ้ยเดี๋ยว นานี่เฮ้ยท่านท่านทำอะไรครับเนี่ย งงเป็นไก่ตาแตกเลยสินะไอ้จักรวาลทำมือ มึงอ่ะจะได้เห็นตัวตนใหม่ของกู บ้าขนาด ท่านแอริสท่านเอาโกเซนมาใส่อย่างนั้นเหรอ เลิกเรียกกูว่าโกเอ้ยเรียกเรียกกูว่าแอริสได้แล้ว ต่อไปเนี่ยให้เรียกกูว่าเทพมาส เทพมาสอย่างนั้นเหรอ ใช่เทพมาส แล้วมึงก็เล่าเรื่องราวใหม่ให้กูด้วยไอ้จักรวาลทำมือ สำหรับเทพแอเรสที่เป็นไอ้หน้าตูดหมึกนะครับผมก็ขอบอกไว้เลยว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นของชาวกรีกเว้ยทุกคนเออ แต่พอเทพแอเรสเนี่ยใส่ชุดเกราะโกเซนนะครับผมก็กลายเป็นว่าได้รับการรับ buff อัพ patch ตอนเนี้ยเทพแอเรสของเราเนี่ยก็กลายเป็นเทพมาทันที และพอกลายเป็นเทพมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยทุกคนราศีเนี่ยคนละเรื่องเลยนะเพราะว่าคนกรีกเนี่ยเดิมทีเขาอาจจะเป็นแบบพวกไม่ชอบสงครามหรือ ไม่เขาก็มองว่าแบบสงครามแบบบ้าดีเดือดแบบเทพแอเรสมันเป็นอะไรที่แบบป่าเถื่อนไร้อารยะอะทุกคนแต่ว่าพอมาเป็นชาวโรมันนะครับผมเขาจะมีความคิดหนึ่งที่ว่าถ้าตายในสงครามเนี่ยพวกเราจะได้ขึ้นสวรรค์ ก็นั่นแหละก็เลยทำให้นักรบชาวโรมันเนี่ยเขาก็เลยแบบเก่งจัดๆในช่วงนั้นนะทุกคนและแน่นอนว่านักรบเนี่ยเขาต้องแบบอยากได้ตัวแทนอะมาปลุกขวัญกำลังใจใช่ไหมก็นั่นแหละไม่ใช่ใครที่ไหนเลยก็เลยเอาเทพแอเรสเนี่ยแหละครับผมมาอัพ patch ใส่เกราะโกเซน แล้วเรียบร้อยครับผมกลายร่างเป็นเทพมาร์สในทันทีนะ นี่แหละครับผมเพราะฉะนั้น ไอ้หน้าตูดหมึกแห่งโอลิมปัสเนี่ยในตอนนี้เนี่ยกลายเป็น Giga Chad ของพวกทหารโรมันไปเลยนะว่ากันว่าเทพมาร์สเนี่ยเป็นถูกยกย่องให้เป็นแบบเทพผู้ก่อตั้งกรุงโรมเลยทุกคนเป็นแบบพ่อของโรมูรุสแหละราชาองค์แรกแห่งโรมทุกคนคือแบบว่าเฮียอัพ patch ปุ๊บกลายเป็นป้าแห่งโรมันนะครับผมเป็นไงเป็นไงโอ้โหใส่โกเซนกูโหดขึ้นเยอะไหมล่ะ เชี่ยท่านแอเรสโอ้โหผมขอโทษครับผมไม่น่าแบบว่าดูถูกท่านเลยเชี่ยกลายร่างเป็นเทพมาปุ๊บ ท่านมันกล้ามดากใหญ่ขึ้นเยอะเลยว่ะ เอ้ยกูบอกแล้วกูเนี่ย Giga Chad แห่งโรมันเว้ย เชี่ยท่านแอเรสสุดยอดเลยว่ะ นี่หรือว่าตูดแห่งโรมันตูดแห่งโรมเออเป็นไงล่ะพวกคนดูเฮียมาดูถูกกู อย่าไปฟังมันเยอะไอ้จักรวาลทำมือไอ้เนี่ย ประวัติจริงๆของเทพมามันเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นพูดขิงแอริส ไอ้เทพแห่งสงครามที่มันมีดีแค่วิ่งไปตายแบบแกนะมันจะไปมีดีอะไร เฮ้ยเฮ้ยใครมาขิงแฉดแห่งโรมันคนนี้วะเฮ้ยโผล่มานะเว้ย ไม่ต้องทำเป็นพูดโอ้อวดเยอะหรอกแอริส ทุกคนเขารู้กันหมดว่ามึงอ่ะเป็นไอ้ตูดหมึกแห่งโอลิมปัสและเขาโอลิมปัสเนี่ยใครเจ๋งสุด เสสียงแบบนี้ ไอ้จักรวาลทำมือ มึงคิดเหมือนกูไหม เออใช่ครับผมคือผมผมคุ้นๆแล้ว ใช่เสเสียงแบบนี้ อาอาทีน่า <laughs> ไม่ใช่แค่อาทีน่าเว้ย ชื่อเต็มๆของกูนะ พัลลัสแอทีน่าต่างหาก ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ หากข้อมูลที่เล่าออกไปมีความผิดพลาดตรงไหน หรืออยากให้ channel เนี้ยปรับปรุงตรงส่วนไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ พวกผมขอฝากช่วยกดติดตาม หากชอบผลงานช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับ channel เล็กๆนี้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ